สวัสดีครับ ผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 เมษายน 2565 นะครับ ก็มาเก็บ ผึ้งอีกรังหนึ่งนะครับ อันนี้เราได้ล่อไว้บริเวณ เรียกว่าโรงอบนะครับโรงอบ ยางพาราเก่านะครับ ซึ่งเรามาล่อไว้นะครับ รังนี้ก็เข้า เดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนนะครับ เขาได้ไม่นานนะครับ แต่ดูแล้วประชากรผึ้ง ไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่เห็นบินเข้าบินออกนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำหวานจะมี เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวเราไป รอลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้เยอะไหมนะครับสำหรับรังนี้นะครับ อยู่รังครับ ทิ้งรังไปแล้วนะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับ แต่ว่า น้ำหวานไม่ค่อยมีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ โอ้ฟาวเลยนะครับรังนี้นะครับ โอ้ข้างในมีจิ้งจกนะครับจิ้งจกเข้าไปกวนนะครับ มีจิ้งจกนะครับ แล้วก็ พวกหนอน ผีเสื้อนะครับ เข้าไปทำรังกินรังมันนะครับ มีตัวอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ รังนี้ก็เลย ตัวอ่อนไม่ค่อยมีนะครับ โอ้ยทั้งมดด้วยนะครับ โอ้รังนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ มีมดมีอะไรนะครับเข้าไปอยู่นะครับ เลยทำให้ผึ้งรังนี้ย้ายรังหนีไปแล้วนะครับ แต่ว่าหนีไปก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่มีตัวอ่อนเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มี น้ำหวานด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง อันนี้นะครับสังเกตดูนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นหลอดนางพญานะครับซึ่งแยกออกไปครับตัวนี้นะครับ อาจจะแยกรังออกไปนานแล้วนะครับ แล้วก็รังนี้ประชากรก็ ไม่มีนะครับ มีน้อยมากนะครับ อาจจะเพราะหนึ่งจิ้งจกนะครับ มีจิ้งจกเข้าไปอยู่นะครับ เพราะว่าเรา กล่องอาจจะมีรูมีอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ มันติดกับผนังนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ผนังด้านข้างแบบนี้นะครับ มันก็เลย เข้าไปอยู่นะครับสำหรับจิ้งจกนะครับ แล้วก็จะมีพวกมดต่างๆนะครับ เข้าไปรบกวนมันนะครับ ก็เลยทำให้ผึ้งรังนี้ น้ำหวานไม่มีนะครับ เกือบทุกอันเลยนะครับโอ้น่าเสียดายมากนะครับ เสียดายครับแต่ลวงรังขาดเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหวานไม่มีสักอันเลยนะครับ ถือว่ารังนี้เรา พลาดเลยนะครับ ไม่ได้น้ำหวานนะครับ <laughs> โอเคครับรังนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับ น้ำหวานไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ